สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพญาครุฑนะครับ รุ่นครุฑธามหาสุบรรณนะครับเนื้อสัมฤทธิ์ผิวโบราณนะครับของเจ้าคุณรักษ์นะครับหลวงพ่อรักษ์วัดสุทธาวาสวิปัสสนา นะครับ รุ่นนี้ นะครับ ปั้นได้เหมือนนะครับแล้วก็ได้อารมณ์ของเทพนะครับ คือถ้าเป็นเทพจะต้องมีกล้ามเนื้อ นะครับถ้าเป็นพระต้องเรียบๆแล้วไม่มีกล้ามเนื้อแต่ถ้าเป็นเทพแล้วต้องเป็นอย่างนี้นะครับเป็น เทพที่เป็น พวกเทพแบบมีพลังนะครับก็พญาครุฑเนี่ยครับก็ต้องเป็นแกะอย่างนี้สวยนะครับเหมือนชีวิตมีชีวิตชีวา องค์นี้เป็นเนื้อสัมฤทธิ์นะครับผิวโบราณนะครับหมายเลข479นะครับ479สวยสดงดงาม มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ สร้างตั้งแต่ปี2562แล้วนะครับผม นะครับ สร้างตั้งแต่2562ให้ดูด้านหลังอีกรอบนะ ด้านหลังก็จะเป็น เต็มเลยนะยานเต็มเลย แล้วก็วสทเจ้าทสทวิ วัดสุทธาวาสวิปัสสนา สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 096 954 0808 หรือ 081 420 3001 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ